สวัสดีครับพบกับครูตุ้ยอีกแล้วนะครับวันนี้ครูตุ้ยจะชวนเด็กๆและผู้ปกครองนะครับมาเล่นกิจกรรมกับครูตุ้ยกันวันนี้นะครับครูตุ้ยจำลองภูเขาไฟขึ้นมานะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ขึ้นมาด้วย ให้เด็กๆนะครับเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับน้ำส้มสายชูอันที่สองนะครับน้ำยาล้างจานอันที่สามเป็นอุปกรณ์ที่หายากนิดนึงนะครับเราสามารถไปซื้อได้ตามห้างนะครับคือเบกกิ้งโซดานะครับ แล้วก็ มีสีผสมอาหารวันนี้ครูตุ้ยใช้เป็นสีแดง นะครับเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะครับเราจะสมมุติว่าอันนี้นะครับเป็นโลกดึกดำบรรพ์สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วเสร็จแล้วนะครับมีอุกกาบาตใหญ่โตโอฬารตะการตาพุ่งมาหา ที่โลกของเราไดโนเสาร์เหล่านี้นะครับก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย มันก็เดินเราก็ไล่กัดกันดู เสร็จแล้วนะครับอุกกาบาตนี้ ก็ตกลงมาใส่ภูเขาไฟตูม เราหยุดก่อนนะครับเรามาเติมส่วนผสมของเราดีกว่า อย่างแรกนะครับ เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไป เสร็จแล้วนะครับใส่น้ำส้มสายชูลงไปแล้วต่อไป เราจะเติมน้ำยาล้างจานครับ ปูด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  ลงไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติมสีผสมอาหาร ลงไปเอาสีแดงเนี่ยนะครับใส่เยอะๆเลย นี่ เสร็จแล้วนะครับตอนภูเขาไฟระเบิด นะครับเราก็จะใส่อันนี้ลงไป เบกกิ้งโซดาคือพระเอกของเรานะครับ พร้อมนะครับเราจะใส่ลงแล้วนะครับระเบิดแล้วนะครับหนึ่งสองสามตูม ระเบิดออกมาแล้วครับไดโนเสาร์วิ่งหนีกันใหญ่เลยว้าช่วยด้วยว้า ข้างหน้านี่ก็หลบไม่ทันนะครับโดนลาวาที่ออกมาจากปล่องภูเขาไฟ ล้มตายกันไปหมดเลย จบแล้วครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กนะครับสนใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ต่อหน้าเสร็จแล้วนะครับที่สำคัญถ้านั่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับเราจะได้กลิ่น ไม่ใช่กลิ่นหอมนะครับเป็นกลิ่นที่ทำให้เด็กต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นกิจกรรมที่อันตรายนะครับไม่สามารถตักเข้าปากได้ไม่สามารถกินได้นะครับอันนี้ผู้ปกครองต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้นะครับเป็นการฝึกจินตนาการให้เด็กอีกทางหนึ่งนะครับเราพบกับครูตุ้ยใหม่นะครับสวัสดีครับ